มาด้วยกันเข้าใจแล้วใช่ไหมติดอะไร ข้างในปล่อยอิสระแล้วนะโล่งแล้ว มีอะไรไหมข้างใน
ไม่มีอะไรค่ะ
เอาอยากรู้อะไรอีก <laughs> อยากรู้อะไร <laughs> คิดหา อยากไปนิพพานไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ
พอแล้ว
<laughs> นิพพานมีอยู่จริงไหม มีคิดเอาอ่ะ เออแต่มันมีในความคิดไงความจริงมันไม่มีอะไร ถูกไหม
ถูก
มีอะไรไหม สบาย <laughs> เออเห็นไหม นี่อาจารย์กมลเขาเอาไปลาก ผมบอกว่าเฉยๆแล้วต้องไปให้อาจารย์กมล <laughs> แค่นี้ ผมลาก โอเคนี่นะฮะ อืมหมดสิ้นสงสัยเนาะ อืมนี่ยังยังงงอยู่
ยังงงๆแบบงงๆครับ
<laughs> หลุดแบบงงๆ <laughs> เออแต่นี่หมดสิ้นสงสัยแล้วโอเคเดี๋ยวอยู่ที่นี่พักผ่อนไปอีก สักหลายๆสองสามวันนั่นแหละแล้วก็ได้ปุจฉาวิสัชนากันโอเคครับส่งลงกลุ่ม